โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่กับช่อง พี ที พี Gamer นะครับผมนะ วันนี้เราอยู่กับเกม Fortnite เหมือนเดิมครับ ก็จากคลิปที่แล้วไม่ใช่สิ คลิปก่อน คลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่เด็กหนึ่งหนึ่งเด็กปากดีหนึ่งหนึ่งกันนะครับผมนะ ได้มีคนมาคอมเมนต์ว่าพี่ตบเด็กหรือเปล่า ตบไก่หรือเปล่า อยากเจอกับพี่จังอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมไปพาไปดู ผมพาไปดู เนี่ยครับ นี่ครับ ไอเด็กคนเนี้ย ไอแช่คอนเนี่ย อยากหนึ่งหนึ่งกับไอคนตบเด็กจังอะครับ อืม ได้ครับ ได้ครับน้อง ได้อยู่แล้วนะครับผมนะ ได้อยู่แล้วแบบ พี่ก็ตัวตึงอยู่แล้ว เองก็น่าจะรู้อยู่ เองก็ดูสองเด็กสองสองคนนั้นดิ มันไหวกับพี่ไหม สองคนยังไม่ไหว เองคนเดียวเองจะไหวหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวพี่รอชวนน้องเขามันเข้ามานะครับผมนะ มาโหลดน้องเข้ามาดิน้อง
อ่ะโอ้ไก่โอ้ไก่ไก่มาแล้วเหรอ
เขา <laughs> ไก่เด็กก็รู้ว่าใครไก่ครับ เด็กก็รู้มาดิ
เนี่ย
ก็มาดิ
ผมเขาจะมาล้างแค้นให้ผม
อะไรนะ
เออ นี่ คือผมผมผมไม่ได้ยินเรื่องมาไง ว่าแบบมีมีมีไอไอไก่คนหนึ่งมันตบเด็กอ่ะ
อะเด็กไอ้นี่ภูพิงเองเรียกพี่เองมา
ก็เลยจะมาแบบ
พี่มาตบพี่เหรอ หรืออะไร
ตบเขาเก่งกว่าผมเป็นร้อยเท่าอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เด็กก็เด็กก็รู้
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เออ
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เลย
เขาชื่อชื่อว่าพอร์ต number one number god อะ
นำมาก่อน <laughs> น้อง
number god of the year of the year of the month of the
ฮะ
อะไรไม่รู้
ฮะ อะไรอะไร เอาเอากระตุกเข้าไปอ่ะน้องแสดงว่ามันมันไม่ใช่เรื่องจริงอะดิโถน้อง
<laughs> คือจะ
เองก็พูดเกิน เองก็รู้อยู่ใครใครไลฟ์ชาร์ฟอร์ดไหนอ่ะ
เราก็ ไม่ไม่
เองก็รู้อยู่
ไม่จะจะจะ
พี่ก็เป็นราชาในโลกของพี่อะโลกที่พี่สร้างขึ้นมาเองอะ
จะดูละจะดูจะดูไก่โดนตบ
ดูดิ ดูดูดูไม้ไม้ขุดกับกอดเราอะ
นี่ก็ก๊อปเหมือนกันทำไมหรอ ก็ไม้ไม้ตึงทำไม ไม้ดาวก็ตึงอยู่แล้ว
ไม้ตึงเหรอ
ก็มาดิ
จะกินตังค์ด้วยก็ได้นะ คือแบบพอดีเลยอะ
ก็ก็มาได้ก็ได้ดิ ก็มาดิ ก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วเท่าไหร่
ตาละเท่าไหร่ตาละเท่าไหร่เอางี้
เท่าไหร่
เออเอาผมผมเห็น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 ใจพี่ว่าผมเอาร้อยร้อยเดียวพอก็ได้
ร้อยเดียวก็ได้ ก็ได้หมดอ่ะ พี่ได้ทั้งร้อยทั้งพันทั้งหมื่นทั้งแสนก็ได้หมด
กี่ตัว กี่ตัวครับ
เอาแบบไงเดียสิบตัวแล้วกันน้องสิบตัว
โอเคครับโอเคโอเค
สมมติถ้าแบบถ้าเลยถ้าเลยห้าตัวเมื่อไหร่แบบหกตัวก็คือแพ้เลยนะ ก็คือมันไม่มี
เออได้ครับได้ครับ
ไม่มีทางที่จะตีตื้นขึ้นมาได้แล้ว สมมติถ้ามันถ้าชนะหกตาติดอะโอเคป่ะน้อง
เออคนอย่างผมไม่มีกลัวอยู่แล้ว
ก็ปั๊มอย่างเดียวไปเลยครับ แล้วก็แกปเปอร์แค่นั้นจบ หรือว่าจะเอา
ตึงเจอตัวตึง
เออาร์ ด้วยหรือยังไง
ไม่เอาดีกว่า
ก็ได้
โอ้พี่ชายพี่ชายผมไม่ต้อง เอ อาร์หรอกเดี๋ยวจะร้องมากเกินไป
เออเอยเอ็งเป็นเอ็งเอ็งเป็นไปในเกมนี้เอาเอาพร้อมอย่างน้องตาแรกยังไง จะวอร์มหรือจะเอาเลย ก็พี่ได้หมด
ไม่ต้องวอร์มครับอย่างอย่างผมต้องวอร์มด้วยเหรอ
ก็มาดิ ก็มา
โอ้ยไก่เอ้ย
ก็มา เอ้ยอ่าฮ่ามาดิ
ไม่อยากรังแกว่ะเอ้ยอีดิไม่ติด
เออไม่อ้างครับอ้างอีไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวไม่ตึงไม่ติดไม่ติดอะไร
จริงครับเมื่อกี้อีดิไม่ติดจริงครับเหมือนจะปิง
อะไรอะไรอะไรไม่ไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวมันโดนไปครับโดนไปดิ
เฮ้ยโอ้โห ตัวตึงว่ะ
โอ้ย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 แรกแรกเสิร์ฟแรกเสิร์ฟแรก
โอ้โหอ้างครับอันนี้ก็อ้างของจริงปกติไม่
นี่ไงร้อยหนึ่ง
เฮ้ย
มาดิ มาดิมา มาดิไปไหนอะไปไหนอะนี่อยากจุดตู้หรอ
ไม่ได้หนีครับเขาเรียกว่าตั้งหลัก
โอ้ไม่เกี่ยวครับน้องมาดิขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาให้หนูขึ้นมาให้หนู
ปกติไม่เคยมีใครยิงผมเจ็บได้เลยเนี่ย
นี่เดินเนื้อโดนเนื้อเนื้อเนื้อ
ไม่เคยไม่เคยมีใครยิงผมเจ็บได้เลยเนี่ย
ไม่มันมีแล้วนี่ครับเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ก็ถือว่าตึงอยู่ก็ถือว่าตึงอยู่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามาดิมาดิ
เฮ้ย
โอ้ยเอาโอ้เซฟเอาเอาแหลกเอา
นี่เป็นไง เป็นไง โอ้โห
โหแหลกแหลกอ่ะแม่
ผมพี่โคตรเก่งอะน้องเป็นไงพี่เป็นไงน้องพี่เก่งปะ
ง
พี่ชายผม
เฮ้ยไม่เท่าแหลกครับ
โอ้อ้างแหลกครับดูครับดูเขาอ้างแหลกครับ
มันแหลกครับมันแหลกมันแหลกมันแหลกไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
โอ้อ้างครับอ้างครับไม่มีครับมันไม่มีหรอกมันไม่แหลกหรอก
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว ก็มาดิก็มาเด็กเองก็รู้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่ะเอาเลยไหมหรือว่าต้องต้องทำใจก่อนคือคนคนแพ้มันต้องทำใจหรือเปล่า
เอาเลยก็มาไม่ไม่ไม่กลัวอยู่แล้วก็มา ก็มา
อุ้ย
เห็น
โอไนตี้โคตรเท่โอ้โหไทยเกาหลีทู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตังค์ไม่ได้เลย
โอ้โหอะไรอะ
ได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ยลกลกลกเอา เอาลกเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ที่แล้ว
เอาไม้เป็นไรอะไม้เป็นไรไม้เป็นไรไม่ได้เอา เอาตั้งไม้เอาดีๆไม่ได้โอ้
โอ้โหดูครับโอ้โหคนมันจะอ้างอะมันก็อ้างไปเรื่อยอะ
เฮ้ยเอาติดอะไรเอาติดอะไรแม่งติดอย่างเดียวเลยเอา
แตกหัวแตกนะหัวแตกนะ หัวแตกนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้พี่ต่อไม่ไหวเลยโอ้
ดูครับคนอย่างผมมันเก่งพอ
เฮ้ย
แอค พี่แอคไปพี่ชาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
โอ้โห
โอ้โหไม่เท่าไหร่นี่ว่าน้อง ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
ผมผมว่า
พี่ชาย
พี่คนเขาดูออกเขาก็เห็นอยู่ว่าผมอ่อนให้ผมผม
พี่ชายผมเนี่ยอ่อนให้เขาแค่จะปิกแอค
อะไรเอาอะไรอะไรอะ
เอาพี่แอค
เออ
อะไรไม่ไม่เกี่ยวครับมันไม่เกี่ยวมันออกตรงไหนเอ็งดูเมื่อกี้เอ็งตีแบบเนี้ยแกวกแกวกแกวกเฮ้ยมันเป็นไก่เลยอ่ะ
อ่าได้นี่ผมผมผมขอเรียกเรียกอันนั้นกัน
เรียกอะไรเรียกอะไร
องค์
วิญวิญญาณมองกาว
มองกาวเหรอ
เออแล้วกัน
มองไก่อะเปล่า
เออน้องพูดดุน้องพูดดุฮะ
มองไก่ วิญญาณมองไก่
ระวังโดนมองไก่ฆ่านะ
มาดิก็มาดิ
มอง มองไก่อ่ะพี่พอดกำลังทำอยู่พี่พอดกำลังมองไก่อยู่
ฮะ
นี่มองไก่มองตัวอ้า
เอออุ้ยน้องพูดพูดได้ใจพี่เลยว่ะพี่กำลังมองไก่พี่พี่กำลังยิงไก่อยู่นะ
ได้ไงยิงไก่
มาดิมาดิ น้องรีบขึ้นมารีบขึ้นมาน้องรีบขึ้นมารีบขึ้นมา พี่อยากโดนด้วยดิพี่อยากโดนด้วยดิ
ปากโคตรดีอ่ะ ปากโคตรดีนี่ปากโคตรดีบอกเลย
แซบ
โดนเนี่ยโดน
รู้จักปะแซบอ่ะ
ปากดีๆอย่างเงี้ยเสร็จผมมาหลายรายแล้ว
มาดิก็มาดิผมก็ชอบดิ
บอกให้
ก็ไม่ได้ดีแค่ปากครับทำไมหรอ
เฮ้ย
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นมาดิกันเล่นกันไปเล่นหนึ่งกันไป
อุ้ยตัวตึงว่ะ
กันเล่นหนึ่งกันไปครับกันเล่นหนึ่งกันไป กันเล่นหนึ่งกันไปกันเล่นหนึ่งกันไป
อุ้ย
เฮ้ยตกตกตกโอ้ยตกเอา
อ๋อลนลนลนเจอคนเก่งก็ลนเป็นธรรมดานะ
ไม่ไม่ครับไม่ครับ มันแค่มันแค่มันตกเฉยๆครับมันไม่ไม่นะครับ
เฮ้ยนี่ก็จะสร้างสูงไปไหนเนี่ย
เอาอะไรไม่เกี่ยวกับน้องเอา เอาตายเอาตายเฉยเอา
โอ้ย โอ
เอา
้
เอาตายแล้วเหรอเอา เอาตายแล้วเหรอ ยังไงอะน้อง
เอ้ยทำไมเป็นปากดีดีวะ
เออกำลังได้อยู่รู้อยู่ราชา Fortnite
เก่งครับไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
เออ ก็ไม่ได้เก่งก็ก็ดูสกอร์ละกันนะ
อีสกอร์บังคับคอ
เออกกบังคับคอขอโทษทีละกัน ไม่โดนมันไม่โดน สกอร์บังคับคอว่ะน้อง เฮ้ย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 แหลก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 เอา
ฮะ ไม่มีหรอกครับมันไม่แหลก
เฮ้ยดูดีดูมันมันล่วงอะไรนักหนาวะเฮ้ย
นี่ดิเกมเขาสร้างมาดีครับ
เอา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  เฮ้ย
อย่าโลกดิน้องอุ้ย
เฮ้ยเอาเอาเอาเฮ้ย
ธรรมดาแหละเจอคนเก่ง
ไม่เท่าไหร่ มาดิ มาดิอะไรอะไรมาดิ
ครับกระสุนหมด
แล้วรู้ใครตึงกว่ากันเอาเฮ้ยเฮ้ยติดเหลืองเอา โอ้มันติดเหลืองเพื่ออะไรอ่ะ
แกปเปอร์ใช้ได้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกลับมาได้ไงอ่ะเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันเกรียนอ่ะ
เอ้า
โอ้
ใช้เอาใช้ไม่ได้เหรอ
โอ้กลับไปเล่น
อะไรอะไรอะไรเขาโอ้น้องเขาใช้ตอนตกครับไม่ได้ใช้ขึ้นมาเองเป็นเป้าเนี่ยเอา
กลับไปเล่น
โทษครับโทษครับ
เอาเฮ้ยดู
Free Fire ไปโอ้
โอ้ โหน้องเองเป็น
อ่อนนะผมไม่ได้
แต้มนี้นับนะผม
ปะเนี่ย เองเป็นปะเนี่ย
ผมผมไม่สนนะแต้มนี้แต้มนี้ผมนับนะ
ไอ้โสโหอะไรอ่ะดูน้องโอ้เหลี่ยมเพื่ออะไร
ไม่สนครับไม่สนครับ
ยิงสดนะ
หรอ จะเหลี่ยมเพื่ออะไรอ่ะเมื่อกี้จะตายเหมือนกันโหเมื่อกี้ถ้าไม่แกปเปอร์มานะไม่โดนเลยพูดเลย
เรียบ
มาดิมาดิมาดิ มาดิ
ต่อให้ไม่ได้เลยไง
อะไรไม่เกี่ยวน้องพี่พี่ต่อให้เองอยู่แล้วพี่ก็ไม่ได้เคยหวั่นอะไรอยู่แล้วน้องเอาอีดีเดียวเฮ้ยอีดีเดียว
ต่อ
เอาเอาอีดี
ต่อ
อุ้ยมือมือ
เดียว
มือลื่นมือลื่นมือลื่น
มือลื่นมือลื่นเอ้ยเอ้ย ทักแล้วก่อน
ต่อ
เอ้ยเฮ้ยเอาน้องพี่หนึ่งยังอยู่เอา
คนใหญ่เขาบวกกันอยู่น้อง
เออเพื่อนกับโตก็บอกอยู่เว้ย
พี่ฟอสครับพี่ฟอส
อัดคลิปอยู่
เอ้ยมันจะแตะ
นี่ดิ
มาดิมา
มาดิแลกกันแบบนี้ผมชอบ
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
แลกกันแบบนี้ผมชอบ
โอ้ยเฮ้ยมาดิ โอ้ยเฮ้ย
เล่นด้วยได้ป่ะพี่
เอาน้องพี่ตึงอยู่เองไม่เห็นหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
มาดิน้องมาดิ
โหสูงเกิน
เออเรื่องปกติน้องพี่ก็เป็นคนชนชั้นสูงก็อย่างนั้นแหละ
โอ้
เองก็ต้องเข้าใจด้วย
เวนเอ้ยแม่งเลือดจะหมดแล้ว
คลิปอยู่เหรอ
โอ้เรื่องมัน เฮ้ยเฮ้ยเอาโอ
นี่ดิ้
เรื่องกูเหลือสองคันนั้นแหละครับ
จริงเหรอ
เรื่องกูเหลือสองคันนั้น
โอ้ยมันมัน
เอาเอาจริงมันเอาจริงมันก็สองเท่าแต่มันมันเหลี่ยมไงไม่ใช่หรอก
คือคือนี่เหรอวะมีแค่นี้เหรอ
อ่าได้ได้วิธี
ในในคลิปเหมือนเหมือนเหมือนดูจะเก่งกว่านี้นะให้ใครเล่นให้หรือเปล่า
อ่าให้ใครให้เล่นเล่นเองครับไม่ดูไม่ดูหน้าจอหรอครับน้องเอ้ยมึงไม่ดูหน้าจอละเอา
ยิงก็ไม่โดน
มึงก็ดูหน้าจอดิ
ยัง อย่าลงครับ อย่าลงครับผม
โอ้ อะไรอ่ะเฮ้ยดูเฮ้ยมันหันหลังยิงได้ไงวะเฮ้ย
ไม่คือคนคนคนมันเก่ง
ตบไก่ได้สักตาได้เปล่า
มันก็ต้องทำได้เป็นธรรมดา
ขอตบไก่
มาดิมามาดิมานะไม่ไหวแล้วกูตึงแล้วกูตึงแล้วมาดิกูตึงแล้ว
อยาก
กูตึงแล้วมาดิอะไรมาดิเปิดมาดิเปิดมาเปิดมาไปไหนหรอไปไหนหรอเปิดมาดิโอ้มาดิมาดิเห็นปะก็บอกแล้วอย่าให้อย่าให้อย่าให้พี่ตึงกันนั่นแหละ
โอ้ย เมื่อเมื่อกี้แหลกเมื่อกี้แหลกจริง
โอ้โหแหลกเฮ้ยไอ้จ้างแหลกเพื่ออะไรน้องพี่พี่เขาไม่เข้าใจ
แหลกคือแบบ น้องพี่พี่ขอพลังหน่อยดิขอพลังหน่อย
เอ๊ะ อะไรพลังอะไร
ขอพลังหน่อยเต้นเต้นให้หน่อยเต้นให้หน่อย
อืม
พลังอะไรน้อง
อืม
เออมาผมได้พลังอย่างน้องชายผมละ
โอ้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวพลังเอ๋อเป้าอุ้ย
อ้าวพูดพูดอย่างเงี้ยผมทำไปตบมาหลายรายแล้ว
อ่า ใช่เหรอคือเป็นศพเลยเหรอกี่ลายคือกี่ลาย
อืม ฮะ
คือคือมาทำมาแล้วกี่ลาย
ก็พี่รายแรกอ้าวแล้วเมื่อกี้บอกหลายรายอะไรของกูวะ
เออเออเออเป้ามาเด้มาเด้พี่ชอบด้วยเด็กคนแบบตึงๆอ่ะเขาเด็กไก่อ่ะ
ปกติไม่ค่อยกล้าหนึ่งหนึ่งกับเขาหรอกตบแต่เด็ก
มาดิ
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรโอ้ยโอ้ย
ตึง ตึงว่ะ
โอ้ยตึงตึงตึงว่าตึงอยู่ตึงอยู่นะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เด็กนี่มันก็ตึงอยู่
ช็อตช็อตนี้ตึงอยู่ช็อตนี้ตึง อา
แต่ก็แต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะพี่ว่า
ไม่คณามือหรอก
Surprise, motherfucker.
โอ้ยเอ้า
นี่ดิ อืม
โอ้โหไม่ไหวเลย
อืมเหวอผมบอกเลยมีเหวอช็อตเมื่อกี้
เฮ้ย ไม่ไม่เอออะไรครับไม่ได้เบิกครับเหลี่ยมมันดีความน้องเหลี่ยมมันคือกูเปิดก่อนกูเปิดก่อนนะไม่หรอ
ไม่เหวอก็ดีครับก็ก็ดี ก็ดีก็ดีแล้ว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 
มาดีน้องก็มาอะไรอะไรโอ้ยมาดิ
โอ๊ย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วโน่ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
เฮ้ย
คือขึ้นไปเลยขึ้นไปเอ้ยเอา
เล่นให้มันเก่งเหมือนปากเล่นให้มันเก่งเหมือนปากหน่อย
มาดิ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยเมาส์หลอนเมื่อกี้เมาส์หลอนเมาส์หลอนเมาส์หลอน
อะไร อะไร โอ้เมาหลอน อ้าง
โอ
เอาจริงๆอะพี่นำเองสี่สามแล้วแต่แต่เองเหลี่ยมพี่ต้นหนึ่งก็ถือว่าพี่อ่อนไปให้ละกันเอาจริงๆพี่นำเองสี่สามแล้วนะแต่เองเหลี่ยมพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าพี่ให้แบบพวกเด็กที่แบบไม่รู้จากที่ต่ำที่สูง
้ บ้า ผมไม่รู้หรอกครับที่ต่ำที่สูงผมรู้แค่ว่าไอ้คนที่ผมหนึ่งหนึ่งด้วยมันก๊ากากนี่ดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดุ้งดุ้งเหวอบอกเลยเหวอจังหวะเนี้ยช็อตเนี้ยถึงกับหน้าเสียเลยอะ
โอ้ยอะไรอะ
นี่ดิ
ไม่ใช่กู
มีแค่นี้เหรอครับพี
ตกตกขนาดครับตกแค่ตกครับทำไมมันแค่ตก
ที พี Gamer
ไม่ไม่ไม่ต้องพูดมากนะครับคุณแพ้ ครับ
ก็ก็สี่สี่ก็สี่ก็สี่สี่ทำไมหรอเหลี่ยมมามันเหลี่ยมมา
เออผมแพ้พี่ เฮ้ยใช่เหรอสี่สี่เหรอ
ใช่ครับน้องใช่ครับ
ไม่เหรอสี่สี่อะดูสกอร์ดูสกอร์
เออ ก็มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมไงเอ็งเอ็งไม่เห็นที่มันเหลี่ยมไงวะ
ไม่เห็น
เออนั่นแหละเอ็งก็ต้องเห็นดิน้อง เอ้ยมันทะลุไปได้ไงวะไอ้เหี้ย
นั่นดิผมก็งงอยู่เนี่ย นี่
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้ฝีมือตกปะเนี่ยเราอะฝีมือตกปะเนี่ยฝีมือตกปะเนี่ยฝีมือตกปะเนี่ย
โอ้ยอะไรวะ โอ้โดนร้อยหกสิบไม่ตาย
ฝีมือตกปะเนี่ยเราอะ
เออ มันไม่ได้มันไม่ได้ตกครับโอ้แม่ง
อ๋อ ทุกคนดูครับนี่คือพี่ต่อที่น้องๆศรัทธากันใช่ไหมครับเนี่ยแพ้เป็นหมาเลยครับ
เออ อ่าได้โคตรจริงละ ปากดีนี่นัก ปากดีดีนัก
เอ้ย
ปากดีดีนัก ปากดีดีนัก
เอ้ย
มาดิมาดิ ไม่ต้องร้อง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  กูจัดให้งามๆไม่ต้องร้องจัดให้งามๆจัดให้มันงามเฮ้องา
เอ้ย เฮ้ย เนี่ยหายแล้วเขาเรียกร่าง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 ก๊อตมาแล้วว่ะ
งา โธ่ เฮ้อ ร่างก๊อตเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ไปดิมาดูดิน้อง
โอ้ย
เยาจริงละ
น้องพี่เริ่มใจเสียแล้วน้อง
ก็บอกแล้ว
นี่ดิ
มามาโอ้ยโอ้ยโอ้ยหูยกูโดนกูโดนกัน โอ้อะไรกูยิงเอ้ยกูยิงก่อนเลยไม่โดนอ่ะเฮ้ย
นี่ดิ ใช่หรอ
อะไรอ่ะดูดูดูเซิร์ฟดิไม่ค่อยดีอ่ะพี่ว่าเซิร์ฟไม่ค่อยดีนะ
เออไม่ค่อยดีอ่ะโทษเซิร์ฟอีกแล้ว
ใช่ เซิร์ฟไม่ดีเซิร์ฟไม่ดี
คนแพ้นี่มันก็จะอ้างไปเรื่อยอ่ะมันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อ่าได้ได
เจอ้บ่อยแล้ว
เดี๋ยวรู้เลย
หนึ่งกับใครผมตบมาแม่งก็อ้างอ้างแบบเนี้ย
อะไรวะ
มาดิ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  อื้อหือหัวก็แตกหัวก็แตก
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยตีเหลืองไอ้เหี้ย
เอาไงดี เอ้ย
อะไรโอ้ยโอ้ยยังไม่โดนเอาเอา
เอ้ยอีก ตัวเดียวแล้วนะอีกตัวเดียวแล้วนะ
โอ้แม่ง
ใครจะเสียตังค์กันแน่นะใครจะเสียตังค์กันแน่นะ
อะไร มาดิมาดิ ไอ้ดูเดี๋ยว มาดิ
เอ้ย เหี้ยเอาเมื่อกี้
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง พี่มาให้พี่จัดเต็มให้ ไม่ต้องร้อง
เฮ้ย เองก็เก่งขึ้นนะน้องโอ้ย
อะไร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  ก็บอกแหละ
อุ้ย
เขาเรียกว่าหมายหยอกไก่ไอ้น้อง
คำอ้างเขามาเรื่อยๆอ่ะ
ไปก่อนยี่สิบสามหนึ่งที อีกอีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่ง หรือจะเอาเฮ้ย
ผมว่าโปรละ
อะอะไรอะอะฮะ
เอ้ย
ฮะ อะไรหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย นี่ไงน้องไม่ต้องขำไม่ต้องขำเป็นไงเป็นไง
โอ้โห จังหวะเนี้ย
เอาจริงอันนี้เอาเอาจริงนะตอนเนี้ยน้องเอ็งฟังพี่เอ็งเลียตัวเดียวจริงเอ็งเหลือตัวเดียวแล้วเอ็งเอ็งต้องยิงพี่สองตัวหรือจะให้พี่อ่อนสักตัวนึงก่อนหรือว่าอะไร
อื
นะ หรือว่าอะไร
มไม่ต้องอ่อนครับ
อ่ะ
ไม่ต้องอ่อน
อ่ะได้
ผมผมไม่ต้องอ่อนให้
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้สุดตัดสินขอยต่อมาแล้วเอ้ยมาดึงมาดึง
คนอย่างผมไม่ไม่ ไม่โดนไก่ทุกที
นี่โดนไปเลยมาดิมาดิ
เอาแล้วเมื่อกี้บอกแป๊บดึงอะไรอ่ะโอ้โหโคตรเหลี่ยมเลย
เออมันมันมีคนมันมีคนในนั้นน่ะมีคนตึกไอ้คนไอ้น้องเองไงน้องชายเองอ่ะมันจะมาอะไรอ่ะน้อง เอ้ยเอ้ย โดนไปเลย
เอ้ย ไอ้
เป็นไง
อู้ดูครับเขาเหลี่ยมครับทุกคน
อ่ะ เรียกอะไรน้อง พี่เหลี่ยมตรงไหนเองเองถามเองบอกพี่หน่อยดิพี่เหลี่ยมตรงไหนพี่อ่ะต้องบอกว่าเองอะเหลี่ยมพี่ก่อนน้องเองจะเหลี่ยมพี่ก่อน
โอ้ อุ๊ยอะไรผมจะโดนจะโดน จะโดนพลิกเกมแล้วว่า
คือน้อง
จะโดนพลิกเกมว่ะ
ไม่ได้พี่เกมเองดูสกอร์เองดูสกอร์อันนี้พี่แค่ผู้พิงไปแล้วเก้าเก้าใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะพี่ชนะแล้วแต่เอาโอเคไม่เป็นไรถ้าเองถ้าเองจะ เองเอ้ยเองลงไปดิน้องออกไปลงไปลงไปลงไปพี่เดือดด้วยมา
โอ้ดูดิยิงไปทั่วเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือพี่ชนะแล้วแต่ว่าถ้าเองอยาก เองเอาเองค้าขาดใจได้อีกสักตาก็ได้มะ
ผมไม่ไหวละ เปิดองค์ องค์เนี้ยผมบอกเลยผมไม่เคยแพ้ใครมาก่อนด้วย
ใช่หรอ
ถ้าผมเปิด
มาดิมากันแล้วกันไป
มาดิ
แล้วมันเป็นยังไง
มาดิ มาดิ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  ดิแก มาดิ
เอ้ย
มาดิ
มาดิมาดิมาดิครับไอเด็กเกรียนมาด
เฮ้ย เฮ้ยิไม่โดนได้ไงอ่ะโอ้โหแม่งเอ้ย
อ่ะ เออเอาคีย์บอร์ดพังอะน้องคีย์บอร์ดพังอะเปล่าก็นะที่หลังอะน้องถ้าถ้าน้องอยากจะเล่นกับพี่อีกฝึกฝึกฝึกมาอีกสิบปีแล้วเขามาเล่นกับพี่นะ ที่พี่แบบเออแบบเออแบบให้เองยิงเอาเฮ้ยเรายิงทำไมเราเอาเอาเอา ที่เอ้ยน้องเอาเอาเอ้ยน้องพี่เอาเฮ้ย
ไม่ไม่ น้องแค่นี้พี่ก็เสียหน้าพอแล้ว
เออเป็นไง <laughs> ไปตามพี่มาเป็นไงล่ะตามพี่มาเป็นไงอ่ะโดนทั้งพี่ทั้งน้อง
เจ
<laughs> เสียหน้ากันไปดิ
ครูปา ครูปาครูปาครับเอาเอาเอาเลขบัญชีมาเอาเลขบัญชีมา
ได้น้องได้ได้เดี๋ยวพี่ส่งให้ นี่ครับ wallet นะ wallet นะเดี๋ยวรอรอดูเด้งเออเด้งหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าบัญชีก็ได้บัญชีก็ได้นะ
ส่งมาครับ ส่งมาครับ จนจนอยู่ได้ดิ
ดู wallet ก่อนดู wallet กับเบียร์เปล่าน้อง
ดูก่อน มันรีบอ่ะมันรีบอ่ะ
ไม่ได้รีบครับไม่ได้รีบ นะเดี๋ยวเรารอเลยนะนี่เรารอเลยนะครับเรารอเลยรอเข้ารอเข้ามันมันโฟกัสเปล่าวะ อ่า โอเค โอเคครับผมอ่านี่ครับหนึ่งร้อยบาท
โอ้ แม่งเอ้ย
หนึ่งร้อยบาท <laughs> ก็นะ
เสียที
ได้หนึ่งร้อยบาทนี่ก็ก็จะไปเออไปเติมใน Fortnite ก็ซื้อ skin ให้น้องๆครับนะคนที่แบบรักพี่ชอบพี่นะครับนั่นเดี๋ยวพี่ก็จะแจกให้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับผมนะก็ตบเด็กเกรียนที่แบบเรียกพี่มา มาตบพี่ แต่มันโดนตบเองเสียทั้งคู่ไปดิโอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้ไปแล้วครับน้อง
เดี๋ยวในคลิปหน้าเจอแน่ รอบหน้าเดี๋ยวเจอแน่ เอาให้หนักเลย
อะอะ อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวรอบหน้าเจอแน่ จะเอาให้หนักเลย
ก็ก็ได้มาก็ได้หมดก็มาดิ
เฮ้ยแม่งมันหยิบว่ะไปละ